คลิปนี้18บวกโลกสวยไม่เหมาะเชิญ
เพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้พี่นุกก็ตื่นมาแบบสายนิดนึงแต่ว่าก็เหนื่อยทั้งวันเลยอะค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่นุกก็มาทำนู่นทำนี่ตุ๊กจิ๊กตุ๊กจิ๊กอะไรหลายๆ <laughs> คุณแม่คะดื่มน้ำค่ะ นี่คุณแม่ก็ช่วงนี้คุณแม่อาจจะไม่ค่อยมีคลิปนะคะเพราะคุณแม่เจ็บเท้าค่ะอ้วแม่เจ็บเท้าค่ะอ้วแม่เจ็บเท้าค่ะอ้ว แม่ แม่ให้น้ำมนต์นุกกี้ค่ะสาธุช่วงนี้คุณแม่อาจจะเจ็บขานิดนึงนะคะคลิปเลยอาจจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีมากเพราะว่าพี่ก็ไม่อยากจะรบกวนคุณแม่ตอนนี้พี่นุกก็ ทำเส้นหมี่ลูกชิ้นปลามาให้คุณแม่วันนี้นะคะ <laughs> ช่วงนี้คุณแม่เขาก็เครียดนิดนึงคือเขาไม่ค่อยมีเงิน <laughs> อะไรนะไหนทำใหม่สิอ๋อเงินในกระเป๋าเยอะแยะแล้ว <laughs> อุ๊ยตายละกิน คุณแม่เขาไม่งอพี่นุกเลยนะคะนี่ก็คือลูกชิ้นปลานะคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวป้อนให้คุณแม่กินค่ะแม่
นี่คือลูกกระโปกมัน
<laughs> แม่อุ้ยน่าเกลียด แม่อุ้ยเพื่อนๆอย่าไปฟังนะคะพี่ขอคัดค่ะ18บวกแม่นุกเป็นผู้หญิงนะคะ
18 บวกก็คือไอ้นี่เป็นกระโปกมัน
แม่นุกเป็นผู้หญิงนะคะไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายค่ะ
ผู้หญิงเหี้ยอะไรแม่งเป็นพวงแม่งเป็นพวง
<laughs> โอ้ยคุณแม่ เมนูนี้ก็เป็นเมนู18บวกนะคะขำๆรสชาติก็อร่อยค่ะ
ไม่ขำ ไม่ขำเลย
รักแม่มากเลยค่ะเพื่อนๆ
รักคุณแม่แก๊สหมดเป็นเดือนและยังไม่มีปัญญาเติมแม่
<laughs> ก็รอสิ้นเดือนก่อนแม่
เหี้ย
ช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าพี่นุกต้องหมุนเงินทำนู่นทำนี่อะค่ะธุรกิจส่วนตัว ค่ะดู โอเคค่ะให้คุณแม่เขากินอาหารอร่อยอร่อยก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะคุณแม่คะนุกรักคุณแม่นะคะส่งท้ายนี้คุณนุกก็อยากจะบอกคุณแม่นะคะว่านุกรักแม่มากและจะอยู่กับคุณแม่ไปตลอดไปแล้วก็ <laughs> เราจะอยู่เคียงข้างกันแม่ลูกผูกพันแล้วก็จะสร้างคลิปฮาให้ในโซเชียลให้ฮาต่อไปนะคะคุณแม่ bye bye แฟนคลับหน่อยค่ะแฟนคลับเขารักคุณแม่มากเขาคิดถึงคุณแม่มาก bye bye เร็วอีกรอบหนึ่ง คุณแม่เขารู้สึกว่าเหม็นหน้าพี่นุ๊กค่ะอย่าถือสาคนแก่เลยนะคะ <laughs> อุ้ยหน้าขวา
แกโคตรพ่อโคตรแม่งเหรอ
เอา bye bye แฟนคลับหน่อยเร็ว
แม่รักแฟนคลับทุกคนนะคะโอเคบ๊ายบาย
bye bye ค่ะ